หวังดี
ครับ
กระเบื้องเหลือมาจากหลังหนึ่ง
เออ
มันคิดว่าปูเหมือนกันมันเลยเอาไปปูก่อนที่กระเบื้องจะเข้า
อ่ะ
กระเบื้องเดิมในแบบเนี่ยเป็นผนังนี่ถูกต้อง
ครับ ครับ
พื้นเป็นตัวสีเทาอ่อนรุ่นใหม่ของคอนโต้แต่ว่าเมื่อทำหลังหนึ่งแล้วกระเบื้อง
เหลือ แล้วมันเอามาปู
มันเหลือความหวังดีมันมาปูก่อนที่กระเบื้องจะมาตอนนี้จะถามว่าจะสั่งเพิ่มหรือจะให้รื้อออกเปลี่ยนใหม่
รื้อออกเปลี่ยนใหม่ครับแล้วตัวเดิมแล้วอย่างนี้ทำไง
ก็ต้องสั่งเพิ่ม12 แผ่นเพราะในแบบตัวเนี้ยสั่งมาเนี่ยมันก็แค่12 แผ่นไม่พออยู่ดี
ไม่แล้วมันได้ถามพี่ชินมั้ยน่ะอันนี้คือกระเบื้องที่เหลือถูกป่ะ
ที่เหลือความช่างความหวังดีก็คิดว่าเหมือนกับหลังหนึ่งเอามาใส่ก่อน
ที่เหลือ ไม่ได้ผมต้องการจะเปลี่ยนอยู่ให้รื้อแล้วอันนี้ก็
ก็ หรือเก็บไว้ใช้อันไหนใช้ได้ก็ใช้อันไหนเก็บได้ก็เก็บ
ใช้ได้ใช่ไหมแต่ว่ากระเบื้องชุดนี้เราไม่มีใช้แล้วถูกป่ะใช้แต่พอตหนึ่งแล้วใช่ไหมครับแต่ยังไงเราก็ต้องเก็บเอาไว้เป็นสำรองอะหลังหนึ่งของพอตหนึ่งห้องสามเอาแล้วอันเนี้ย
ครับ ไม่มีฮะ ครับ ของหลังหนึ่งห้องสาม ครับ ต้อง อันนี้ถูกต้อง
อันนี้ถูกต้องนะ
อันนี้ถูกต้อง อันนี้ถูกต้อง
โอเคแล้วถ้าใครชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็อย่าลืมติดตามเพจ Nat Pocket Dev ครับ